สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะหุ้นฮ้อนนะครับ ก็คือตัว เซเว่น Up นะครับ ประจำวันที่ สี่ เดือน แปด ปี หกสี่ นะครับ หุ้นนี้ก็เป็นที่กล่าวถึงกันมากเลยนะฮอตฮิตกันมากนะครับสำหรับวันนี้นะ ซึ่งค่อนข้างโหดเหี้ยมนะครับ เปิดมาแล้วฟอร์มเลยนะครับ แล้วก็กดแบบยันท้ายตลาดเลยนะ ท้ายตลาดไม่พอนะครับ ท้ายตลาดไม่พอแล้วยังมีสัญลักษณ์แบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเอาให้ดู มีแบบนี้ด้วยอ่ะ เออ นี่แบบโอ้โห ถ้าเป็นคนที่เป็น Market Maker ทำแล้วมาทำแบบนี้แม่งโหดชิบหายเลยนะครับ เนี่ย เปิดมาแล้วฟอเลยนะครับ ปึ้ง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 ฟอนะครับ แล้วมาวาง volume นะ ดูห้าห้าห้าศูนย์ศูนย์สี่ช่องด้วยนะครับวางไม่พอนี่วางใส่ตรงนี้ด้วยเนี่ยกดใส่ตรงนี้นะครับ โอ้โหหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามล้านนะครับ ก็แหมค่อนข้างค่อนข้างนั่นจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเฮ้ยสำหรับคนที่มีเซลล์อัพเนี่ยมีแนวทางการแก้ไขยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องเอาให้คุณดูอย่างนี้ก่อนว่าตัว เซเว่น Up นะครับ นี่คืองบการเงินของเขานะ งบการเงินของเขานะครับ ก็คือว่าปีหกสามเนี่ยบวกมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้าน แล้วก็ปีหกสี่ quarter หนึ่ง quarter เดียวนะครับ ก็กำไรไปร้อยสามล้านอ่ะนะครับร้อยสามล้าน ซึ่งโอ้เยอะมากเลยนะนะครับ เยอะมากเลยนะครับ นั่นหมายความว่าราคาเนี่ยโอ้โหโดดแน่แหละ โดดแน่ ซึ่งมันก็โดดจริงๆนะครับ ก็โดดมาแบบขึ้นมาจากปีหกสามเยอะมากนะครับ ต้นปีนะ อืมนะครับ ก็ยังสามารถสรุปได้ว่าไอ้ตัว เซเว่น Up เนี่ย ยังงบดีอยู่นะครับ ณ ตอนนี้นะ แต่ คิว สอง เนี่ยยังไม่เห็นนะครับ คิว สอง ยังไม่เห็นนะ จากตัว eFin นะครับ ก็ยังถือว่าอุ่นใจได้อยู่นะครับ ถ้ายังมาแบบ ไม่ใช่ว่าแบบหนึ่งร้อยสามล้านแล้วติดลบติดลบติดลบอะไรเงี้ยเออเออนี่ก็น่าเป็นห่วงนะครับ แต่ว่าคิดคิดว่าคงไม่ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็นะสำหรับคนที่มีของนะก็พออุ่นใจได้นะครับ ว่างบเขายังดีอยู่นะอ่าคราวนี้มาดูกราฟกันนะครับ มาดูกราฟกันนะสำหรับตัวเอ่อ เซเว่น Up นะครับ มาดูกราฟของเขานะ ก็เอ่อเดี๋ยวผมให้ดูกราฟนะครับ
หน้ากองอยู่นั่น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 ข้างไปเนี่ย มันเหงา นี่แหละกองอยู่
อ่ะโอเค กราฟอันนี้คือกราฟของ เซเว่น Up นะครับ กราฟของ เซเว่น Up นะก็เอ่อ นี่ครับ วันนี้วันเดียวนะทำการ ร่วงลงมาเลยนะครับ มาแปะ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้าเลยอ่ะ มาแปะ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้าเลยนะครับ ก็เอ่อถามว่าตรงนี้ มัน มันขึ้นไปชนแนวต้านนะเนาะขึ้นไปชนแนวต้านแล้วก็ เอ่อลงมาตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยหลุดซานะครับ วันวันที่สามสิบเนี่ยหลุดซานะ หลุดซานั่นหมายความว่าก็เอ่อสำหรับคนที่ใช้ซานะครับเขาก็จะ ขายนะ คนที่ใช้ซาในการซื้อขายนะคือว่าอ่าถ้าซาอยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่างเนี่ยปุ๊บ จากอยู่ข้างบนมาอยู่ด้านล่างเนี่ยเขาจะเข้าซื้อใช่ไหมแล้วหลุดเนี่ยเขาก็จะขายนะครับแสดงว่าคนที่ใช้ซาเนี่ยเขาเริ่มขายตั้งแต่วันที่ สามสิบนะครับ แล้วก็ ส่วน แมค ดี เนี่ยมาตัดจริงๆก็มาตัดวันที่สามนะ แมค ดี มาตัดวันที่สามนะครับ แมค ดี มาตัดวันที่สามแล้วก็ ทุก indicator นะครับมาบอกอ่ะชัดเจนตอนวันนี้เองนะครับ ก็นะ จากกราฟนี้ก็ถามว่า มันยังเป็นแนวโน้มอะไรก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะ ถ้า เอ่อ ก็มาแปะมาโดนกดตรงแนวรับสำคัญด้วยเนี่ย ตรงนี้นะครับ ก็เป็นแนวรับเนี่ย เนี่ยครับ หนึ่งบาทแปดสิบนะ หนึ่งบาทแปดสิบหนึ่งบาท หกสิบนะครับ เป็นแนวรับสำคัญ แถวๆนี้นะ ก็อืม อย่าให้หลุดนะครับ ก็ก็มองว่ามองว่าถ้ามันมันยังเป็นลักษณะแบบเนี้ย ถ้ามันยังเป็นลักษณะแบบเนี้ยอยู่ครับ ลงมาปึ้ง ลงมาปึ้ง แล้วก็ ไซด์เวย์ ไม่หลุดแล้วมันก็จะมีโอกาสเด้งต่อนะครับ ลงมาปึ้ง sideway อยู่ในกรอบเนี้ย ในกรอบใน range บาทหกสิบสองถึงบาทแปดสิบเนี่ย ถ้าเขาไม่หลุดนะ ถ้าเขาไม่หลุดก็มีโอกาสสะสมแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ สำหรับตัว เซเว่น Up นะ จากกราฟอะนะ จากกราฟนะครับ คราวนี้เราก็ มาดู เอ่อใน time frame ใหญ่หน่อยว่า ทิศทางเป็นยังไงบ้าง อ่า ใน time frame ใหญ่นะครับ อืม ใน time frame ใหญ่เนี่ย คือ สาเหตุที่เขาลงนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยขึ้นไปชนนะ เขาเขาขึ้นมาจาก ศูนย์จุดสอง บาทอะ ศูนย์จุดสอง บาทขึ้นมา เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ จุดสูงสุดคือสามบาทห้าสิบแปดนะเนาะ นะครับสามบาทห้าสิบแปดนะ ก็ไปชนนะครับ ไปชน แนว Fibo นะครับ Fibo ที่หกสิบเอ็ดจุดแปดนะครับ แนว Fibo ที่หกสิบเอ็ดจุดแปดนะ ก็ อันนี้ก็มีโอกาสย่อได้แหละครับ ย่อได้เนาะย่อได้ นะครับ ย่อได้แล้วก็ อย่าให้หลุดแนวที่ตีไว้ให้แล้วกันนะครับ ย่อมาปุ๊บแล้วก็มีโอกาสมันก็มีโอกาสกลับตัวขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นไปที่ สามบาทสี่สิบหกนะครับสามบาทสี่สิบหก สี่บาท สามสิบสี่นะครับสี่บาทสามสิบสี่ตรงนี้ นะ แนวเจ็ดสิบแปดจุดหกนะครับ เพราะว่าอะไรก็ทำไมถึงบอกว่าเขามีโอกาสขึ้นไปต่อได้นะครับ เพราะว่างบของเขามันดีไงถูกไหม งบของเขามันดีนะครับ ในทำในใน คิว หนึ่งอ่ะ นั่นหมายความว่าถ้าแบบมัน จากปกติอ่ะ แบบนี้ใช่ไหม แค่ คิว เดียวอ่ะ มันจะเท่ากับปีหกสามทั้งปีเลยไง ถ้ามันได้มาแบบอ่ะ อย่างอย่างอย่างไม่ได้เลยนะอ่ะเฉลี่ยเนี่ยเนี่ยราคาเฉลี่ยเนี่ย เอ่อ สี่ ก็ประมาณสามสิบล้านอ่ะสามสิบล้านสามสิบล้านสามสิบล้านก็สองร้อยล้านอ่ะ สองร้อยล้านมันก็อืมก็ยังไปต่อได้นะ นะยังไปต่อได้นะถ้าแบบ คิว สอง คิว สาม คิว สี่ เนี่ยได้มาอย่างละสามสิบล้านเนี่ยก็รวมกันก็เป็นสองร้อยล้านมันก็ยังไปต่อได้นะ มองภาพไหมครับ เพราะฉะนั้น อ่ะปีหกศูนย์ยังติดลบตั้งสองร้อยล้านอ่ะ มันยังอันนั้นได้เลย ถูกไหม นะครับ อันนี้ หกสี่เนี่ยครับ แถวๆเนี้ย หกศูนย์มันแถวนี้ใช่ไหม มันก็ต้องขึ้นไปได้แหละ นะมันต้องขึ้นไปได้แหละแต่ตอนนี้คือมันชน Fibo เฉยนะครับชน Fibo แล้วมันมีย่อบ้าง นะมีย่อบ้างนะครับแต่ว่าถามว่าใน time frame มันเนี่ย เขาขายกันหรือยังยังนะ นะครับใน time frame มันเนี่ยเขายังไม่ได้ขายกันนะ นะครับหมายถึงว่ารายใหญ่นะ นะครับ อืม แล้วก็ประจวบกับติดอะไรอ่ะ อืม มันติดแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด อย่างเดียวเนาะสาเหตุที่จากกราฟนะที่มันที่มันเอ่อ ร่วงได้นะครับเพราะว่าติดแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ของ time frame มันนะครับ time frame มันเป็นเป็นรายใหญ่ที่เขาเทรดกันนะนะ นะครับแล้วก็ใน time frame day เนี่ยสาเหตุที่เขาลงก็เพราะว่าเขาหลุด ตัว parabolic S A R นะครับหลุด parabolic S A R นะ ก็มันก็เลยมีการเทขายออกมานะครับแล้วก็ มี แมค ดี ตัดลงนะเขาก็เลยขายทำกำไรนะครับ เขาซื้อตรงนี้นะ แมค ดี มาตัดลงตรงนี้เขาก็ขายนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับแต่ถามว่าโดยสรุปโดยรวมนะครับคือถ้าเขาไม่หลุด บาทแปดสิบบาทหกสิบสองเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับช่วงนี้นะ ช่วงนี้นะ ช่วงนี้นะครับ โดนมานะ โดนมานะครับ ลงมาเยอะพอๆกันไหมก็เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ ตัวนี้ลงมาตรงนี้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้แต่ แต่อันนี้ จากจุดนี้ลงมาตรงนี้ เอาเรื่องอยู่นะ ห้าสิบเลยนะ คือ คือแบบ ถ้าแบบเพียงไม่กี่วันลงมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ เขา panic แล้วนะเนี่ย เออ แล้วถ้าลงมาจุดนี้ ห้าสิบห้า อืม นะ มันต้องมีคนเก็บนะ ถ้าแบบเนี้ย ถ้าลงมาโซนเนี้ยครับ เพราะว่ามันมันแค่ไม่กี่วันอ่ะ คุณมองภาพไหมเผื่อเขาจะขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้เนี่ย ใช้เวลาตั้งนานอ่ะ แต่ว่าโอ้โห นี่สองวันอ่ะ ลิฟต์ขาดปัวลงมาตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคือแนวแนวตรงเนี้ยน่าน่าจับตานะครับ ถ้ายัง ยังไม่หลุดนะครับ เขาก็มีโอกาสเด้งเหมือนตรงนี้ได้นะครับ มีโอกาสเด้งได้ เพราะว่าอะไรทำไมถึงเด้งได้ เพราะงบไง งบดีนะครับ งบมันดีอยู่นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ จากทั้งหมดทั้งมวลนะครับ สามารถสรุปได้ว่านะครับ เราเฝ้าจับตาแนว บาทหกสิบสองบาทแปดสิบนะครับ ขอให้เขาคอเคลียร์อยู่แถวนี้แล้วกันนะครับ คอเคลียร์อยู่แถวนี้แล้วกันนะ อย่าให้หลุดนะครับ ถ้าไม่หลุดเนี่ย เราก็มีมีโอกาสนะครับ เป็นเป็น เป็นโอกาสที่ดีนะ ที่เราจะ ซื้อแล้วเพื่อให้มันเด้งกลับขึ้นมา แบบนี้นะครับ ซึ่งโอกาสที่มันไปคือมีโอกาสไปสี่บาทสามสิบสี่ ห้าบาทเลยนะ นะครับ อ้างอิงจากงบอะนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว เซเว่น Up นะครับ หวังว่าข้อมูลนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับสำหรับคนที่ติดนะ ก็ งบยังดีนะครับ งบยังดีนะ งบยังดี กราฟ time frame day ก็ยังไม่ได้เป็นขาลง เพราะว่ายังไม่ได้หลุดเนาะ time frame มัน ที่รายใหญ่เขาเทรดกันยังไม่เป็นขาลงนะครับ ยังไม่เป็นขาลง อาจจะมีย่อบ้างนะครับ อาจจะมีย่อบ้างนะ ถ้าไม่หลุดแนวนี่เลยนะ แนว อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า เขาก็ยังสามารถขึ้นไปได้อยู่นะครับ โดยแนว เป้าหมายนะครับ ที่เขาจะไปได้คือ สี่บาทสามสี่ ห้าบาท ห้าสิบนะครับ ห้าบาทห้าสิบนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเขาไม่หลุดนะ เขาไม่หลุดสองโซนนี้นะครับ ก็มีโอกาส ไปต่อได้นะครับ โอเค ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับตัว เซเว่น Up นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แจ็ค Money Better สวัสดีครับ